จ้า มาสิพามาเบิ่งกันวิธีการย้อมกาวใบกาวตั้งแต่สมัยพ่อแม่เด้ นี่ใบกาวได้บ่
ย้อมผมบ่
ย้อมผม
เออเบิ่นย้อมบ่
เดี๋ยว เสียมาย้อมผม สมัยพ่อแม่เอาไปห่อหัวมือหัวโปมือหงแต่ว่าสมัยเดี๋ยวนี้เลยพัฒนาขึ้นมาเติบหนึ่งเด้ย้อมกาว
นี่บ่หัวย้อมกาวไว้จังซี่บ่
ย้อมหัวงอก
โอ้กบเกลื่อนหัวงอก
เออ
อือฮึ
ผมนี่มันงอกเขาเอาตัวใบกาวนี่มาย้อม
โดยสิบ่ใส่สารเคมี
บ่มีสารเคมีในหัวเฮาเลย
เออนี่ใบกาวแนะนำ
ใบด้วยใบกาวอย่างเดียว
นี่ใบกาวเป็นจังซี่ใบกาวเป็นจังซี่ดิ
นี่ใบกาว
เออต้นกาว
เออนี่ต้นกาว นี่ใบกาวแบบนี้แหละ
มาหูดเอา
บัดนี้เขาก็เอามาหูดใส่ถาดไปตำมันสิหลายขั้นตอนอยู่ในการเฮ็ด
เบิ่งไว้เรื่อย
เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อจ้ามันสิมีหลายขั้นตอนตัวนี้ขั้นตอนแรกเขาเอากาวต้นกาวมาหูดลงนี่ซะก่อน
เออเอาใบมัน
เอาแต่ใบมัน
อ๋อ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปถ้าเบิ่งไปเรื่อย
เดี๋ยวสิได้ไปเอาไปตำบัดนี้ เดี๋ยวตำแม่นว่าบัดนี้
ๆเอาไปตำไปโขกให้มันเข้าละเอียด
อืม
แล้วก็มาเขาเอิ้นอิหยังปั้นน้ำเอาน้ำมัน
เอาน้ำเออเบิ่งไปเดี๋ยวเบิ่งไปตามขั้นตอนก่อนบัดนี้
กรองเอาน้ำ ถ้าเบิ่งซะก่อน
เออ
ตอนนี้บ่ต้องเว้าลัดขั้นตอนขั้นตอนแรกซะก่อนนี่
เออมันสิ เออโอเค เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไป
แต่บ่ทันได้ย้อมเด้นี่ มันสิอยู่จังซี่เด้อนี่ผมงอก
โอ้นี่ผมมันงอกขึ้นมาจักหน่อยได้ประมาณเส้นหนึ่ง
เออนี่ขึ้นมานี่
ประมาณเส้นหนึ่ง
สิย้อมไว้ย้อมแล้วสิให้เบิ่งอีกเด้อ
มันขึ้นมาแม่นเส้นสองเส้นแล้ว หลายมือแล้ว
มันได้หลายมือ
อันนี้สีแดงคือย้อมกาวโดยเฉพาะเด้นี่กาวโดยเฉพาะ
รูปร่างลักษณะ
เออบ่มีสารเคมีเข้ามาอยู่ในหัวเลย
บ่มี
เออใบกาวโดยตรงสมุนไพร100%อยู่หัว
บำรุงร่างกายบำรุงโอ้บำรุงอันสำอันนี้พร้อมนี่เส้นผมเส้นหยังเอาบัดที่นี่ขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะขั้นตอนต่อไปก็สิตำโขกเคินใส่โขกเออตำใส่โขกไว้โขกให้มันละเอียด
เอาอันต้องใส่น้ำจักหน่อยเด้อมันจัง
เยอะเอาน้ำใส่หน่อยหนึง
บ่แห้งเกิน เออน้ำหยอดใส่หน่อยหนึง
หยอดหน่อยหนึ่ง
บ่ว่ามันจังสิบ่เออมันจังสิบ่อันแห้งยามเขาตำมันจังสินี่จังสิให้มันเป็นเหนียวเหนียวๆพุ่นล่ะตำให้จนเหนียวพุ่นล่ะนี่ตำไปเรื่อยเออนี่ขั้นตอนที่สองเด้อเออขั้นตอนที่สองก็ขันไปเรื่อยนี่ล่ะ
ไปเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆเขาเอิ้นว่าเป็นขั้นตอนอันนี้ขั้นต่อไป
ตำจนว่ามันละเอียดพุ่นละเออ แล้วแต่เจ้าบาทมันถึงลงสูตร
คุณจำรัดขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมา แล้วก็ผ่านบ้านของพี่น้องประชาชนออกไป
นี่ สิแล้วแล้ว โขกแล้วแล้วละเอียดแล้ว
แล้วจุดสุดท้ายตอน 2 ทุ่ม
เตรียมสิ
27 นาที
ไปย้อมหัวแล้วบัดนี้
เขาบอกว่าจะเห็นแสงไฟของจำรัดขับผ่าน
นี่โดนอะไรนี่หยุดไว้
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดจุดสุดท้ายที่จับได้นะฮะ
มันละเอียดแล้วก็เตรียมแล้วเด้บัด
หลังจากนั้นก็ไปเกิดเรื่องเกิดราว และคาดการณ์ว่าจำรัดน่าจะตายตั้งแต่ตอนกลาง
เตรียมเอาไปย้อมใส่หัวแล้ว
หยุดเลยอย่าปิดหยุด
คืน คุณผู้ชมฮะ วันนี้เองชาวบ้าน
หยุด แล้วก็โขกแล้วก็น้ำเพิ่มจักหน่อยเด้อ น้ำเพิ่มจักหน่อยระวังจักหน่อยอย่าให้น้ำไหล หยอดน้ำ หยอดน้ำใส่ให้ใส่ว่า เละจักหน่อยให้มันเละๆจักหน่อยเพื่อว่าให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำ นี่ เหยาะที่กันให้มัน เหนียวเหนียว ก็ลำบากแน่ละบ่ได้ซื้อเขาเนาะ แต่ว่าง่ายคือยาซับยาย้อมผมมันจะง่าย อันนี้เพื่อว่ากบเกลื่อนผมหงอกสำหรับสุภาพสตรีได้ นี่อันนี้เฮ็ดให้ย้อมผมให้เมียได้นี่ <coughs> นี่ ประโยชน์คือว่าเฮาบ่ได้ซื้อประหยัดนำแน่ บ่ได้จ้างเขาย้อม แล้วก็ บ่เป็นสารเคมี เข้าไปในร่างกายเฮาดูดซึมเข้าไปในร่างกาย นี่ขั้นตอนนี้เอา มันเละๆแล้วใส่น้ำพอเละๆแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อบัดนี้ ขั้นตอนต่อไป คือออกจากโคกด้วยบัด ออกจากโคก ออกจากโคกแล้วทำได้แล้ว เอายางหัดบัดยางมา
มันได้ตำแล้ว ตำแล้ว
นี่ก็ประหยัด บ่มีสารเคมี เข้าไปในร่างกาย นะครับ ต้องห้องมือแล้วนี่มือเหลืองหมดเด้บ่ห้องบ่ได้เด้มือ อันมีถุงมือก็เอาถุงมือ อันนี้บ่มีถุงมือก็เอาถุงยางถุงหูหิวเฮานี่ล่ะ หัด ย้อมสีทองบ่ต้องใส่สารเคมี นี่เฮามา ยองดีๆซะก่อนนี่ ยองดีๆให้มันเหนียวๆ ให้น้ำมันเหนียวๆ ถุงมือตรงห้องเด้อมือเหลืองหมดเด้ผู้ยอม อยู่กันสองคนยอมเหมือนกันจังซี่ล่ะ นี่หัวแดงวันหัวแดงสารเคมีเด้นี่ หัวสีทองนี่คือ กาวล้วนๆย้อมมาโดนแล้วย้อมมาเรื่อยๆย้อมมาเรื่อยๆบ่แม่นว่าย้อมทีนึงทีเดียวเด้ เดือนละ2เที่ยไปซั่น3 เดือน2เที่ยไปซั่นล่ะ10 20มื้อทีนึง พอออกมาประมาณ ผมงอกเข้าออกมาประมาณจัก
เส้น
เส้นหรือ2เส้นนี่เขาเริ่มเฮ็ดเลยกบเกลื่อนผม แต่เขาไปย้อมดำมันเห็นขาวเนาะนี่ คือหัวงอกแล้ว หัวงอก เขาต้องย้อมใหม่ ขาวเด้นี่ออกมาประมาณ2เส้นนั่น เขาต้องกบเกลื่อนด้วยใบกาวบ่ต้องใส่สารเคมี นี่ยังว่าห้องนี่บ่มีเลยบ่ไปหาห้องกันนะปวดเตียงเตียงด่างบ่เด้ นี่เข้ามายองขยำขยองจังซี่ล่ะ ยองให้มันเหนียวๆเนาะ เหนียวน้ำเหนียวๆมานี่เขาได้น้ำเหนียวๆมันแล้ว เอาออกจากโคกแล้วมายองใส่น้ำ ระวังเด้ออย่าใส่น้ำหลายมันใส่น้ำหลายมันสิจางมันสิจืดแห้ง น้ำนี่ปั่นข้าผาสิปั่นระวังแนวผาสิขาด อันนี้คือเสริมสวยครอบครัวเด้ บ่ได้ไปจ้างเขา บ่มีสารเคมี ปะปนในร่างกายในหัวเฮา เฮ็ดให้กันเองย้อมสำหรับผู้
ประหยัดเงินประหยัดเงิน
บ่มีสารเคมีพร้อม
บ่มีสารเคมีประหยัดเงินปลอดภัย
สำหรับ
ปลอดภัย
ผู้เลี้ยงไก่ตีก็สิง่ายดอกเฮ็ดคือให้น้ำไก่ตีนี่ <laughs> เฮ็ดคือรูปน้ำไก่ตีเนี่ย <laughs> เบิ่งเอาซะคือรูปน้ำไก่บ่ <laughs> นี่ล่ะ ปราศจากสารเคมี กลบเกลื่อนผมงอกได้ ผมงอกเขาบ่ได้ไปย้อมดำเด้
บำรุงเส้นผมนำ
คนผมงอกเขาสิย้อมสีทองจังซี่แหล้วมันกลบเกลื่อนได้มันสิบ่เห็นชัดเจนมันสิ
บอกว่าผมมันกระดกนำ
คนก็สิผู้ดีขึ้นผมดกดำนำ
ผมมันกระดก
รักษารากผมให้มันแข็งแรง ผมก็สิบ่โลนหัวก็บ่คัน สำหรับผู้เคยให้น้ำไก่มันก็สิง่ายเนาะนะ นี่ การย้อมกาวเด้อ
ย้อมเองก็บอกเพิ่นว่าย้อมแบบนี้แหละตุซึ่งเอาเจ้าของ
การย้อมกาว เดี๋ยวนี้ผู้เฮ็ดนี่ก็บ่รับงานเด้อ <laughs> เฮ็ดใส่เอง <laughs> เฮ็ดใส่เอาไว้เอามันเด้อครอบครัว ธุรกิจครอบครัว น้ำเหนียวตุยๆมาใส่หัว นี่คือย้อมใบกาว เป็นสิ่งธรรมชาติเป็นใบไม้ต้นไม้ธรรมชาติเฮา บางคนก็สิบ่เข้าใจเนาะใบกาวเป็นต้นจั่งใด ใบกาวคือสมัยโบราณมันสิเป็นยาเด้เพิ่นว่า
รักษา อันตีนโฮง
พวกแผลพวก เล็บโห้งเล็
เล็บห้องน้ำดำไห้ดำหน้า
บโห้งเล็บเป็นโรคเป็นยามดำนาเฮาสมัยแต่กี้เนาะ
เสียว่า
เป็นเชื้อราเป็นอันนี้เฮาใส่กาวนี่ล่ะห่อเล็บ แต่เฮาเฮ็ดจั่งซี้แล้ว เฮาก็เอาถุงนี่ล่ะห่อไว้หัวไว้ ห่อไว้อีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วแต่โอกาสเฮ็ด จงไว้โดนแฮ่งดี ห่อไว้โดน <coughs> เอาถุงห่อนี่ล่ะถุงห่อมือเนี่ยห่อหัวไว้ อย่าลืมมาผ่านี่ห่อกันแม่นี่ห่อมันจังบ่ไหลลงไปใส่เนื้อใส่ผิวเฮา ยองเอาดิปั้นเอาบัดนี้ เราเฮาสิหมดเนี่ยเฮาก็ปั้นเริ่มปั้นเอาดิบัดปั้นมาใส่ นี่แหละ ปั้นมาใส่ เห็นบ่บุล่ะ ถนัดบ่บุโอ้ย มาอยู่จ่อโพดปานใดล่ะ เตรียมไว้พุ่นไว้ซื้อกลางๆ นี่คือ การย้อมหัวได้ย้อมผม ย้อมผมด้วยใบกาว มีหยังอธิบายอีกวะ ทำให้คนผู้ดีขึ้น เดี๋ยวเห็นบ่มีผมหงอกผมเป็นสีทองให้ไล่ผม
ย้อม ดีว่าผู้ใดผมหน่อยผมโลนมันก็สิด
ว่า
ี
อ๋อสำหรับ ผมโลนผมโลนมันก็สิ
ผมผู้ใดโลนได้หลายนั่นล่ะใส่เลยบำรุงลงไป
บำรุงรากผมได้ บำรุงรากผม
2-3 เดือนก็รู้ดอกว่าผมมันจะ
เฮ็ดไปเรื่อยเด้บ่ได้เฮ็ดทีหนึ่งทีเดียวเฮ็ดไปเรื่อย
เป็นประมาณ3 เดือนนี่ล่ะคันอยากให้ผมมันรู้ว่ามันสิ อันดกขึ้นมาคือเก่าบ่ ต้องใส่เวลา
นอนหงายมัน
มันบ่เป็นสารเคมี มันต้องใส่เวลาอีก
มันบ่ทันใจที่จ้างเขาเนาะบ่คือสารเคมี
มันต้องใส่เวลา
นี่ล่ะ สีผมมันเป็นสีทอง บางคน ว่าย้อมเคมีบ่แม่นเด้ สิว่ามันย้อมเคมีบ่แม่น อันนี้บ่มีมือไปติดโทรศัพท์เด้อบ่มี เอายาวๆไปเลยเบิ่งยาวๆนำกัน <laughs> ออกตัวไปก่อนเด้อบ่รับงาน <laughs> หันหงายมา ผู้เคยให้น้ำเคยตีก็สิคล่องนี่ดอก <laughs> อันมันสิดีมันเหนียวดอกเขาตำแล้วมันเหนียว ใบกาวนี่ก็บางท้องถิ่นก็สิบ่เห็นเนาะ สมัยแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็ปลูกหลายอยู่นั่นล่ะ ใบกาวใบน้อยอันที่เอาให้เบิ่งนั่นล่ะ <coughs> นี่คือขั้นตอนที่แล้วเด้บัดนี้ ใกล้แล้วเด้บัดนี้ ปั้นเอาก่อนบัด ปั้นเอาได้เขาเด้บัดสิเบิดแล้วนี่ เดี๋ยวเท่านี้ ถ้าจะร่มเราสิแล้ว นี่เนาะ
ข้าวไปหมด
นี่ลำบากแน่เนาะบ่คือจ้างเขาเนาะ จ้างมันง่ายโพดยอมสารเคมีเขายอมให้ ลำบากแน่ล่ะ ถือเลย มัน ยาว่ามัน ซับเอาหมดเอา ธุรกิจครอบครัว ขยับมา เงือกขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายเด้อ ใส่เทิงหัวสิ เห็นบ่น้อบัดเนาะเดี๋ยว โอ้ย ย่านบ่เห็นนี่เด้อ ทีแรกอยู่ใกล้ปาน อันสุดท้ายก็เทใส่รอนี่ หยดๆ ลงรอนี่ล่ะ เติม
เห็นคนบ่ชัดบ่
จะตั้งไว้อยู่ไกล เหมือนมาอยู่ไกลโพด มันมีผู้ควบคุมกล้อง เบิ่งขาวๆ เนาะ บ่มีผู้คุมกล้องให้ อันนี้จังซี่ เอาใส่หัวห่อไว้เด้อบัดนี้ เออ จะฟ้าวให้หลาย
เอา
เออ ห่อหัว ขั้นตอนสุดท้ายเด้นี่ ห่อไว้ ห่อ อันนี้เฮาสิห่อไว้ประมาณ
แล้วแต่
ห่อไว้ประมาณ แล้วแต่เด้อ ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็ได้ เออ กะว่าโดนเติบประมาณชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมง เฮาก็เอาถุงออก เออ เอาถุงออกแล้ว ให้มันก้ามคาหัวเฮาซะก่อนก็ได้ เห็นแห้งคาก็จั่งไปล้างออก สระผมธรรมดาเด้อ อย่าฟ้าว เออ ล้างออกดี เออ มันก็สิเหลืองหัวสีทองนี่ล่ะ นี่ล่ะบ่มีสารเคมีเด้ มีแต่สมุนไพรใส่หัว เออ สมุนไพรใบกาวตะสวยได้คือกัน กลบเกลื่อนผมหงอก เออ บ่รับงานเด้อ เออ <laughs> นี่สำหรับครอบครัว เฮ็ดเองตลอด บ่ได้จ้างผู้ใด ขอบคุณเด้อ ติดตามรับชมนำ สิ่งดีมีประโยชน์ ติดตามไปนำเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ ใช่ล่ะ เจ้าของ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เออ นี่แล้วเด้
ตามในเด้อ
เออ โอ้ บักโดดเด้อตัว 17 นาทีพุ้น ขอบคุณครับ